แนวโน้มราคามันสำปะหลังปี 2568 นี้ COFCO เซ็นสัญญา MOU นำเข้ามันสำปะหลังจากไทยนะครับ ล็อตใหญ่ 9.8 แสนตัน ซอยดูดซับผลผลิตในประเทศไทยนะครับ หนุนราคามันสำปะหลังให้สูงขึ้นสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ ryt9.com นะครับ เป็นข่าวของมื้อวานณวันที่ 16 มกรานะครับ มาบอกต่อสู่พี่น้องได้รับข่าวสารนำกัน นะครับ และก็ต้องบอกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็สิมาตอบคอมเมนต์พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี FC สุขุสุขคน สวัสดีทุกท่าน พบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมนะครับ วันนี้นะครับเช้าวัน มื้อนี้วันพุธบ่ครับ <laughs> วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์ที่ 17 มกราคมนะครับ เช้าๆอากาศหนาวเลย นะครับหนาวแห้งนะครับแต่ละพื้นที่นะครับอุณหภูมิอยู่ที่เท่าใดนะครับ พื้นที่พี่น้องอยู่จังหวัดใดลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนบ่คือกันเด้นะครับบางหม่องก็หนาวบางหม่องก็บ่ปานใด บางหม่องก็หนาวแห้งก็มีนะครับโดยเฉพาะ โซนภาคอีสานและก็ภาคเหนือ หนาวแห้ง นะครับถ้าเป็นโซนภาคตะวันออกภาคใต้นี่สิกลายเป็นฝนได้บาดนี่บ่คือกันนะครับแต่ละหม่องแต่ละบ่อนบ่คือกันนะครับหลายคนก็สงสัยว่าราคา ช่วงนี้หรือว่าราคาจากนี้ไปนี่จะมีการอัพราคาขึ้นบ่ ราคาสิขึ้นอีหลีบ่สิถึง2.50 บาทหรือว่าขึ้นไปฮอด3บาทได้บ่ นะครับเดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังนะครับพอดีผมเห็น ข่าวนะครับออกมานะครับซึ่งหลายคนก็ ต่าง อยากรู้นะครับไปในทิศทางเดียวกันได้ว่าราคามันสำปะหลังจะเป็นไปในทิศทางใดมันจะขึ้นอีหลีบ่ นะครับผู้เฮ็ดมันสำปะหลังก็ใจจดใจจ่ออยากเห็นราคามันสำปะหลังดีขึ้นเด้ เจ้าของปลูกมันเด้ <laughs> เจ้าของปลูกมันอยากได้ราคามันสำปะหลังดีแม่นบ่ครับ ผมก็อยากให้ได้ราคามันสำปะหลังดีคือตะกี้นะครับแต่ว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนราคาบ่คือกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโรงแป้งนะครับเขาเจ้าก็จะให้ราคาดีกว่าลานมันเพราะว่าหยังเพราะว่าลานมันเขาเจ้ารับซื้อจากเฮาต้องเอาไปขายต่อเพื่อกำไรแม่นบ่ครับแต่ถ้าเป็นลานมันดีๆนี่ ซื้อหน่อยนะครับบางหม่องบางบ่อนว่าบาทกว่าบาทกว่าแม่นอยู่บ่ครับบางหม่องว่าบ่ถึงบาทโอ้โหมันก็โหดเกิน มันก็โหดเกินนะครับบ่ฮอดบาท นะครับเพื่อนที่พี่น้องนะครับอยู่จังหวัดใดราคาเท่าใดลองคอมเมนต์มาบอกเด้อเดี๋ยวสินำมา เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวสิมาอ่านข่าวสู่พี่น้องฟังก่อนนะครับCOFCO นะครับเซ็น MOU นะครับนำเข้ามันสำปะหลังจากไทยล็อตใหญ่นะครับ 9.8 แสนตันนะครับซอยดูดซับผลผลิตในประเทศหนุนราคาสูงขึ้น นะครับ นายพิชัย นาริพพันธ์นะครับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามสัญญาการซื้อขายนะครับและบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างผู้ประกอบการไทยและกับบริษัท COFCO ไบโอเทคโนโลยีนะครับขออภัยครับอ่านถึงคืออ่านผิดCOFCO ไบโอเทคโนโลยี นะครับเป็นหน่วยงานนำเข้านะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับการค้าสินค้าเกษตรของประเทศจีน นะครับเพื่อดูดซับผลผลิตมันสำปะหลังในประเทศ นะครับส่งสัญญาณบวก นะครับให้อุตสาหกรรมมันสำปะหลังทั้งระบบ นะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ ปลูกนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้รับซื้อหรือว่าผู้ส่งออก ก็ดีเบิดเลยนะครับ เฮ็ดให้ ทำให้หมุนเวียน ผลผลิตทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกสู่ต่างประเทศนี่ดีขึ้นราคาก็จะดีไปนำนะครับอันนี้ในความคิดเห็นของผมแต่ว่านะครับเป็นการ ทำให้กระบวนเขาเรียกว่า ทั้งระบบมันสำปะหลังเนี่ยดีไปตั้งแต่ ผู้ปลูกเลย นะครับมันก็ส่งผลให้เกษตรกรอย่างเฮานี่ เอาดีใจนำละนะครับเมื่อเพิ่นได้ทำการลงนามการซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับสำเร็จแล้วนะครับเอาถ้ารอเบิ่งว่าราคามันสิมายามใดนะครับแล้วก็มีการดึงราคามันสำปะหลังของเกษตรกรไทยให้สูงขึ้น ดึงราคาหมายถึงว่า บ่ส่งออกหมดนะครับ มีการลงนามมีการซื้อขายกันเลยเหรอว่าอยากได้จักตันจักตันจังซี่นะครับแต่เรามีการชะลอไว้นะครับไม่ได้ส่งให้รวดเดียวถ้าส่งให้รวดเดียวอาจจะทำให้ราคา บ่เป็นไปตามที่เราคาดไว้ นะครับ รัฐมนตรีนะครับ พาณิชย์เนี่ยกล่าวไว้ว่า ปีที่ผ่านมามันสำปะหลังราคาดีมากนะครับ แต่นะครับ ต้นฤดูกาลเนี่ยมีการซื้อตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ย ปีนี้ราคาไม่ค่อยดีนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้พยายามแก้ไขอย่างต่อเนื่อง นะครับโดยได้ติดต่อกับสถานทูตจีนนะครับมาโดยตลอดเลย นะครับซึ่งตนและผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์นะครับมีโอกาสได้หารือกับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ วงเล็บนายหานจื้อเฉียงนะครับมาซอยแก้ไขนะครับแก้ไขปัญหาให้ชาวไร่มันสำปะหลังที่ได้รับผลกระทบนี่แหละ นะครับ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ นายพิชัยเพิ่นได้กล่าวไว้ว่า จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมีการเริ่มต้นซื้อมันสำปะหลังนะครับเชื่อว่าจะทำให้ราคามันสำปะหลังของไทยพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตั้งเป้าเบื้องต้นก็คือ2บาท50ตังค์ต่อกิโลนะครับและอยากให้ถึง3บาทกิโลกรัมในอนาคตและจะร่วมมือกับสถานทูตจีนต่อไป ใน เรื่องการส่งออกโคข้าวและก็ทุเรียนนะครับเพื่อให้การค้าของไทยราบรื่นนะครับอันนี้นายพิชัยเพิ่นกล่าวนะครับ พร้อมระบุว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับหรือว่านายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรไทยอย่างมากเลยนะครับโดยให้กระทรวงพาณิชย์เร่งผลักดันขยายตลาดการส่งออกสินค้าเกษตร นะครับเพื่อกระตุ้นความต้องการสินค้ามันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ ในต่างประเทศนะครับอันจะส่งผล นะครับ ต่อการยกระดับ ราคาสินค้ามันสำปะหลังให้สูงขึ้น นะครับซอยเพิ่มรายได้ นะครับ และทำให้ความเป็นอยู่ ของพี่น้องเกษตรกรไทยดีขึ้น นะครับ โดยการลงนามสัญญาซื้อขายและ MOU ระหว่างบริษัท COFCO ไบโอเทคโนโลยีนะครับและผู้ประกอบการไทยในครั้งนี้นะครับมีมูลค่าถึง 3,400 กว่าล้านบาท นะครับปริมาณ 540,000 ตันนะครับคิดเป็นปริมาณหัวมันสดถึง 1.28 ล้านตัน นะครับแล้วก็หน้านี้นะครับกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าต่างประเทศนะครับได้จัดคณะ ผู้แทนภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับเดินทางไป จัดกิจกรรมปลุกตลาดการค้ามันสำปะหลังในจีนครับณ นครเซี่ยงไฮ้และก็นครเฉิงตู เมื่อวันที่6ถึงวันที่8นะครับมกราคมที่ผ่านมานี้นะครับซึ่ง ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงเลย นะครับ เพิ่นได้มีการลงนาม MOU เนาะได้ ทำการซื้อขายสินค้าอย่างมันสำปะหลังไปแล้วนะครับมูลค่ารวมกว่า 5,300 ล้านบาท ปริมาณ 440,000 ตัน นะครับคิดเป็นปริมาณหัวมันสดก็คือ 1.68 ล้านตันและ ร่วมกันแล้วนะครับทำให้ สามารถสร้างความต้องการซื้อมันสำปะหลังไทยได้ถึง9ล้านเอ้ยไม่ใช่ 980,000 ตัน นะครับรวมมูลค่ากว่า8ล้านบาท นะครับซึ่งจะสามารถดูดซับหัวมันสดในประเทศได้กว่า 2.96 ล้านตัน เกือบ3ล้านตันครับ นะ อันนี้ผลผลิตโดยรวมเฮาบ่ค่อยได้รู้นะครับเพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้ สนใจปานใด ถ้าเกิดว่า เศรษฐกิจมันบ่เป็นแนวนี้เห็นบ่ครับ เมื่อเศรษฐกิจมันแย่ หลายคนก็พากันเอาสนใจอยากรู้ล่ะข่าวสารมันเป็นแนวใดราคามันจะเป็นแนวใดนะครับ ต่อมานะครับด้านนางอรดาเฟื่องทองนะครับอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ กล่าวว่ารัฐบาลและก็กระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีนโยบายสำคัญในการสนับสนุนการส่งออกผลิตภัณฑ์สินค้า เกษตรกรของไทยครับ นะสินค้าเกษตรนะครับเพื่อนำรายได้เข้าสู่ประเทศเพิ่มหลายขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะครับซอยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้หลายขึ้น นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ กรมการค้าต่างประเทศนะครับจึงได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวเป็นรูปธรรมก็คือสำเร็จเรียบร้อย นะครับ ทั้งนี้เนี่ยผลผลิตมันสำปะหลังนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า เกษตรสินค้าเกษตรสำคัญของประเทศไทยเลย นะครับเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรมากกว่า 700,000 ครัวเรือนหลายบ่ ผมก็ว่าหลายอยู่เด้ นะครับสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศในแต่ละปีมากกว่า 100,000 ล้านบาท โดยในปี2567ที่ผ่านมานะครับประเทศไทยส่งออกมันสำปะหลังไปยังประเทศจีนนะครับมีปริมาณมากกว่า 3.8 ล้านตันมูลค่ากว่า 53,000 ล้านบาท นะครับถูกนำไปใส่ในอุตสาหกรรมที่หลายอย่างเช่นแอลกอฮอล์อาหารคนอาหารสัตว์กาวกระดาษและก็อย่างอื่นอีกหลายแนว นะครับนางอาราดา ขออภัยครับนางอาราดานะครับกล่าว ประเทศจีนเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญที่สุดของประเทศไทย นะครับ จึงให้ความสำคัญในการขยายโอกาสการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยไปยังประเทศจีน เพิ่มมากขึ้น อ้าวบาดนี้ พี่น้องคิดว่าแนวใดครับพี่น้องคิดว่าราคาสิขึ้นบ่ เพิ่นมีการลงนามซื้อขายสำเร็จเรียบร้อย ต่อไปนี้ครับ ปลายเดือนมกราเป็นต้นไปนะครับเฮารอติดตามข่าวสารมึงว่า ราคาเขาจะขึ้นในช่วงไหน นะครับ ต้องขอขอบคุณเลยทั้งภาคเอกชนและก็ภาครัฐที่ช่วย ส่งเสริมซอยสนับสนุน นะครับสินค้าของไทยอย่างเช่น พืชอย่างมันสำปะหลังเนี่ยทำให้ราคาดีขึ้น นะครับ นะ สงสัยได้บ่ยามใดมันสิขึ้น ก็รอเบิ่งครับ ก็รอเบิ่ง <laughs> ผมก็ท่าคือกันผมก็ท่าให้มันขึ้นคือกัน นะครับไผสิบ่อยากให้มันขึ้นแม่นบ่ครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนราคาเท่าใดครับเดี๋ยวนี้ลองคอมเมนต์บอก นะครับเดี๋ยวผมสินำมาเว้าสู่พี่น้องฟังในคลิปต่อไปแล้วก็สิมาบอกว่าเปรียบเทียบว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนราคาเท่าใดนะครับโรงแป้งอยู่จังหวัดของพี่น้องราคาเท่าใดแล้วนะครับหรือว่าพี่น้องอยู่ใกล้ร้านมันบ่ราคาร้านมันนะครับเพิ่นรับซื้อเท่าใด ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ นะ หนาวๆเลยมื้อนี้ นะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่15องศา ก็ยังหนาวคือเก่านะครับช่วงย่ำ หัวแรงลมแห้งเป็นตะไนแห้งคักแห้งแน่ <laughs> นะครับมันก็ยังงามยังเขียวอยู่ ยังไปได้ต่อได้อยู่นะครับเพราะว่ายอดอ่อน ยังถอดยังไปได้นะครับ แปลงมันสำปะหลังของพี่น้องนะครับยัง ถอดยอดอยู่แล้วดีอยู่บ่ครับ หรือว่าเศร้าถอดยอดแล้วเดี๋ยวมันแห้งบ่ครับเพื่อแนวใด นะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผู้ใดมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่เฮ็ดให้ผลผลิตมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นก็สามารถคอมเมนต์มา เดี๋ยวผมสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับบางคนเพิ่นบ่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ นะครับเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังก็ได้นะครับบ่เป็นหยังนะครับมาบอกต่อนะครับมาแชร์ประสบการณ์ของพี่น้องให้ผู้ได้รับทราบนำก็ถือว่าเป็นการบอกบุญต่อไปอีก นะครับเอามาเข้าสู่ในเรื่องของการตอบคอมเมนต์ของพี่น้อง นะครับซึ่งหลายท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเมื่อวานผมก็บ่ได้ทำคลิป นะครับขออภัยพี่น้องนำนะครับ มาตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับ บ่ผิดครับการฉีดพ่นธาตุอาหารครบนะครับทำให้พืชแข็งแกร่งแข็งแรงทนต่อสภาวะ อากาศที่เลวร้ายได้ แม่นครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มผลผลิตให้กับมันสำปะหลังครับ เราควรให้เด็กเขาได้รับธาตุอาหารครบถ้วน บ่แม่นว่า ให้แค่บางอย่างบ่แม่นว่าให้แค่3ตัวหลักตัวอื่นๆเขาก็ต้องการ นะครับ ส่วนมากนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายคนจะใส่ปุ๋ยแค่ตัวหลักแม่นบ่ครับไปซื้อปุ๋ยกระสอบมาใส่คิดว่าเราจะเพิ่มผลผลิตโดยการใส่ปุ๋ยเพียงอย่างเดียวบ่แม่นครับ ต้องเอาปุ๋ยทารองทาเสริมมาใส่น้ำใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ไปเอามูลสัตว์มาใส่น้ำเขาก็จะได้หลายอย่างเพิ่มขึ้น นะครับ อาจสิเหลืออาจสิได้บ่เต็มที่ อาจสิเหลือบ่หลายตัวที่พืชยังบ่ทันได้รับใส่ให้เขาโลดนะครับมันก็มีหลาย หม่องหลายบ่อนนะครับถ้ามีมูลสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ใส่ได้เบิดครับ นะถ้าเรามีอะไรก็ใส่อันนั้นนะครับก็จะได้ธาตุอาหารหลายขึ้นทำให้ผลผลิตดีขึ้น นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับผมแวะมาชมแปลงมันสำปะหลังด้วยครับบวกหนึ่ง เอาขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องนะครับ ติดตามเรื่อง <laughs> ติดตามนะติดตามเด้อครับเด้อเดี๋ยวท่านก็จะเป็น FC นะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังครับ ต่อมานะครับท่านต่อมาบอกว่าร่องสวยมาก เอาร่องสวยมากขอบคุณครับ อันนี้ผมจะใส่ รถไถ คูโบต้ารถสีส้มนั่นแหละ นะครับคันใหญ่ๆนั่นแหละก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับเกือบใหญ่นะ <laughs> ใส่ ระยะร่องนี่ก็120เซนนะครับ ระหว่างร่องนี่120เซนนะครับให้เพิ่นปรับให้ นะครับอยากได้120เซนก่อนหน้านี้เคยเอา เมตรคูณเมตรอันระหว่างต้นบ่แม่นเมตรหนึ่งดอกประมาณ60 50 60นี่ล่ะก็เอาซ้ำนี้มาตลอดเลยแต่ว่าผมมีการปรับให้มันห่างขึ้น ระยะร่องให้มันห่างขึ้นนะครับ ต่อมานะครับไคโตซานผสมฉีด กับปุ๋ยยูเรียได้หรือเปล่าไคโตซานผสมฉีดได้นะครับ มันเป็นฮอร์โมน ชนิดหนึ่ง แม่นบ่พวกคล้ายๆว่าพวกเปลือกกุ้งกระดองปูพวกเนี้ยนะครับเขาจะมีไคโตซาน ไม่ใช่ฮอร์โมนไหม นะครับเป็นอาหาร พืชอย่างหนึ่งนะครับซึ่งส่วนมากหลายคนนำมาใส่แล้วก็ได้ผล นะครับเพิ่นว่านั่นนะครับผมไม่เคยใช้ นะแต่หลายคนบอกว่ามันดีจังสันจังสี่เนาะนะครับขอบคุณครับนะครับ ยังก่อเดี๋ยวเด้อมาเมืองอีกท่านหนึ่งเนี่ย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 30 ถึง 40 วัน ฉีดได้บ่จ้า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เอามาหมักบ่ครับถ้าหมักเพราะว่าฉีดได้คือกันนะครับเขาก็จะมีธาตุอาหารบางโตบางอย่างนะครับที่เฮ็ดให้พืช มีการเจริญเติบโตต่อเนื่องแล้วก็อาจจะเพิ่มผลผลิตให้กับมันสำปะหลังได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ซื้อราคาตันละกี่บาทซื้อเดือนไหนถามรัฐมนตรีพาณิชย์หน่อยเด้อ <laughs> โอ้ย เอาก็รอเบิ่งครับราคาแต่ละมื้อแต่ละ ช่วงนะผมสิแจ้งให้ทราบนำนะครับพี่น้องก็สิคอมเมนต์มาบอกนำว่าราคาเป็น ส่ำใดแล้วนะครับ <laughs> ตันละเอากิโลละก็พอครับบ่ต้องตันละดอกเอา <laughs> นะครับ <laughs> นะถามรัฐให้แน่ครับว่า <laughs> เอาพี่น้องคอมเมนต์ไม่หลายครับคอมเมนต์ไม่หลาย <laughs> เพื่อผมได้ไปถามรัฐบาลนี่ลีนะครับ ต่อมานะครับ เราจะ ดีใจเท่าปีที่แล้วไหมยังไม่มีใครได้ดีเลย มีแต่ราคาคุยจากกระทรวงพาณิชย์ประชาชนจะได้อิหยัง และเมื่อไรอาจจะเป็น ปลายปี68แน่เลยก่อนเลือกตั้ง ก็ฟังเมืองครับ รอฟังเมืองเด้อ นะ อีกท่านหนึ่งครับ แนวโน้มราคาขึ้นบ่ค่ะ แนวโน้มราคามันสำปะหลัง มีการลงนามเรียบร้อยนะครับทำซื้อสัญญาซื้อขายเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะครับ ผมว่ามีขึ้น นะครับมีขึ้นถ้า จะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอยู่ประมาณเดือนเมษายนนะครับ ประมาณเดือนเมษาราคาจะเห็นอย่างได้ชัดอาจจะขึ้นไปประมาณหนึ่งแต่ผมบอกเลยว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับบ่คือกันราคาบ่เท่ากันบางหม่องอยู่ใกล้โรงแป้งบางหม่องก็อยู่ใกล้ลานมัน ราคาอาจจะไม่เท่ากันถ้าอยู่ใกล้ร้านมัน ราคามันก็ถูกถ้าอยู่ใกล้โรงแป้งราคามันก็จะดีในพื้นที่ของผม2.70 บาทยังบ่ไปไสมาไสอยู่ครับยังนิ่งอยู่เลย นะครับจังหวัดมุกดาหารนี่ นะครับ2.70 บาทอันนี้เป็นโรงแป้งเด้อบ่แม่นร้านมันร้านมันก็รับซื้ออยู่ประมาณ2บาท10 ตังค์2บาท10 ตังค์เพื่อกำไรเด้อให้เพิ่นมีกำไรแน่เนาะเพิ่นก็เอาไปขายต่อให้กับโรงแป้ง นะ ต่อมาครับ แถวบ้านผมนะครับ อำสตึก ขออภัยครับอำเภอสตึกผมเข้าใจว่าอำเภอสตึกเนาะ บาท80ครับ อยู่จุกในบ่ อำเภอสตึก นะครับแถวแถวโซน ปุ่นและลงไปทาง สารคามลงไปหา นางรองบ่ฮอดนางรองสิไปทาง โคราชบ่ครับ บาท80นะครับ อีกท่านนะครับไทยลาวเวียดนามกัมพูชามีแค่ตลาดจีน นะครับตอนนี้ตลาดจีนปลูกข้าวโพดเองได้ และจีนใช้แป้งข้าวโพดแทนแป้งมันไปแล้ว2 ปีที่ผ่านมามันสำปะหลังราคาดีแต่เราจ้างคนงาน ทุกขั้นตอนเนื้อที่13 ไร่ขาดทุน2 ปีซ้อนแต่คิดว่าปีหน้าสิลอง อีกสักเทื่อหนึ่ง ทุกคนอย่าลืมเด้อ จีนใช้แป้งข้าวโพดแทนมันคิดให้มากๆเด้อ แม่นครับ ประเทศจีนเพิ่นใส่ข้าวโพดนะครับแทนการเอามันสำปะหลังมาผลิตเป็นเอทานอลได้แล้ว เขาปลูก ไอ้ ข้าวโพด นะครับมาทดแทนผลผลิตจากไทยนี่แต่มีการลงนามเซ็นสัญญาซื้อขาย MOU เรียบร้อยแล้ว จะตามที่ผมแจ้งเมื่อกี้ เหตุให้ราคามันสำปะหลังดีขึ้นอยู่ นะครับบ่แม่นว่าเขาเจ้าสิใส่ทั้งหมด ผลผลิตมันมีหมดอยู่แล้วเพราะว่าปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวมันบ่ได้เก็บเกี่ยวตลอดเวลาครับแต่ในแต่ละพื้นที่ผมก็บอกไม่ได้ว่าเขาทยอยถอนทยอยเก็บเกี่ยวพร้อมกันอยู่บ่ หรือว่า เจ้าถอนช่วงนี้เนาะอีกเจ้านึงถอนอีกช่วงนึงอีกเจ้านึงถอนไปอีกช่วงนึงคืออยากให้เก็บเกี่ยวบ่พร้อมกัน อันนี้ในความคิดเห็นของผมเนี่ย นะครับ อันนี้มีการเซ็นสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วเราเห็นแล้วว่า มีการลงนามเรียบร้อยแล้ว ก็มีการซื้อผลผลิตจากไทยซื้อมันสำปะหลังจากไทย เอาไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตเอทานอล ของต่างประเทศหรือว่าตลาด จีน มันก็แม่นครับก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ หนึ่งท่านเนี่ย คอมเมนต์เข้ามานะครับให้ความรู้นะครับผมก็ เกริ่นไป คลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าต่างประเทศเพิ่นใช้ข้าวโพดเด้อ มาผลิตเป็นเอทานอลนะครับแต่บางส่วนเขาก็ใช้ข้าวโพดในการเป็นอาหารสัตว์ นะครับ เขาเฮ็ดมันสำปะหลังบ่ได้คือเฮา เขาบ่มีศักยภาพดีเท่าประเทศไทย นะครับซึ่ง ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย ส่งเสริมในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เพิ่นได้เข้ามาซอยเหลือนะครับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ทำให้ราคาดีขึ้น นะครับถ้า เฮามองย้อนไปก่อนหน้านี้ประมาณช่วงหนึ่งราคามันตกลงแฮงเนี่ยเกิดจากหยังขึ้นครับ เกิดจาก เขาเอิ้นว่าเอาผู้ใหญ่เฮาเนี่ยแหละบ่ได้ให้ความสำคัญ กับ สินค้าอย่างมันสำปะหลังของไทยปานใด นะครับถ้าให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงเรื่องนี้เนี่ยผมว่าราคามันสิบ่เป็นนั่น นะครับ แม่นบ่ครับ นะ อีกท่านหนึ่งนะครับขอให้ได้3 บาทเด้อนะครับใส่นี่ก็สส เนี่ย <laughs> จังแม่นหลายคักก็ได้เอ้าเป็นกำลังใจให้ครับขอให้หมดหนี้ไวๆเด้อนะครับขอให้ได้ผลผลิตหลายๆครับ ให้ผลผลิตดีขึ้นแล้วก็ราคาดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ เร็วๆนี้ล่ะรอเบิ่งนำกันนะครับผม อีกท่านหนึ่งนะครับ ผมอยากรู้คือกันว่าสิมีผู้ใดเฮ็ดได้ ทำแล้วนะครับทำแล้วรอดูแค่นั้นนะครับว่าจะได้ราคาขึ้นไปที่เท่าไหร่ นะครับ อีกท่านนะครับ ยังนี่เดี๋ยวเด้อซื้อให้หมดก่อน ของเกษตรกรโครงการนายทุนได้ทั้งสองฝ่าย นะครับได้ทั้ง ถ้าเกิดว่าได้ราคาดีเนาะเกษตรกรได้นายทุนก็ได้ ผู้รับซื้อเขานี่แหละนะครับแล้วก็ผู้ส่งออก3ขั้นตอนเด้3ขั้นตอนผู้ปลูกได้ประมาณหนึ่งอันนี้มันเป็นแนวนี้มาแต่ใดแล้วนะครับอันนี้มันเป็นแนวนี้มาแต่ใด เกษตรกรได้บ่หลายผู้รับซื้อได้กินกำไรนะครับผู้ส่งออกแห้งได้กำไร <laughs> ผลกระทบมันตกมาผู้มาถึงพี่น้องผู้ปลูกพี่ได้บาทเด้ นะครับ ท่านสุดท้ายบ่ท่านสุดท้ายเด้อนะครับ ใจก็อยากเก็บไว้นะครับ ถอนตอนราคาขึ้นแหละครับ แต่ใบมันสำปะหลังมันร่วงแล้ว ใบร่วงแล้ว อยากสิถอนแห้งแล้ว รอบ่ไหวจำเป็นต้องถอน ถอนเลยครับ ถ้าเราอยากจะปลูก ถ้าคิดว่าเฮาสิปลูก ถอนได้เลย แต่ต้องเบิ่งดินนำว่าดินแห้งหรือเปล่า หรือว่าดินซุ่มเซินมีน้ำมีระบบน้ำบ่ถอนได้เลยครับบ่ต้องรอครับ เดี๋ยวมันสิกายยามแต่ว่าถ้าปกติมันสำปะหลังเนี่ย ถ้าได้ครบขวบเนาะถ้ามีใบเนี่ยเขาสามารถนำมาปลูกได้ แต่ถ้าเกินไปเนี่ยต้นแก่เกินไปเนาะเอามาปลูกเนี่ยบ่ดีเด้อนะครับบ่ดี อัตราการงอกนี่อัตราการงอกนี่ได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าในมุมมองของผมผมขอว่านั่นนี่มันแก่เกินไปมันก็บ่อยากออกดีเท่าที่ในช่วงอายุของเขาในช่วงที่เหมาะสม ก็คือช่วงที่เหมาะสมก็คือ8เดือนไปถึง1ปี1ปี1เดือน1ปี2เดือนประมาณนี้นะครับ ถ้าแก่เกินไปมันก็ไม่ดีแหละ เอาต้นไม้ใหญ่มาปลูกผมว่ามันบ่คักสู่คือต้นไม้น้อยนะครับ เป็นหยังต้องเพาะกล้าแม่นบ่เป็นหยังต้องเพาะกล้าก็เพาะเอามาปลูกมันเกิดง่ายมันใหญ่ง่ายใส่ปุ๋ยแล้วมันกินไวนะครับ เอาก็เอาข่าวสารมาเว้าสู่พี่น้องฟังตอบคอมเมนต์พี่น้องฟังแล้วก็มีความรู้ปนอยู่ในนี้นะครับ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในแปลงมันสำปะหลังของพี่น้องครับนะโอ้หนาวแห้งเย็นมือแห้งครับ <laughs> เย็นมือแห้งอุ้ยปวดโพบักโม่บักแตง <laughs> ดินที่เริ่มแห้งแห้งแล้วครับสิลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้แน่นะครับพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เข้ามาเว้าหลายๆนะครับ ผมพร้อมที่จะอ่านคอมเมนต์พร้อมที่จะตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้พี่น้องประสบผลสำเร็จนะครับเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ขอให้บรรลุนะครับ ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้มันหมานมื้อนี้วันดีครับ วันหวยออกขอให้ถูกเลข ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับ ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อนะครับ แล้วก็มีความสุขทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ